เพราะเหตุนั้นภิกษุรู้อยู่ เมื่อเห็นซึ่งหมู่สัตว์นี้ ผู้ข้องอยู่ในบ่วงแห่งมัจจุว่า เป็นผู้ติดอยู่ในรูปาธิขันธ์เครื่องถือมั่น พึงเป็นผู้มีสติ ไม่ถือมั่นอะไรอะไรในโลกทั้งปวง คำว่า เพราะเหตุนั้น รู้อยู่ ไม่ถือมั่น ความว่า เพราะฉะนั้นคือ เพราะการนั้น เพราะเหตุนั้น เพราะปัจจัยนั้น เพราะนิทานะนั้น ภิกษุเมื่อเห็นโทษนี้ในตัณหาเครื่องถือมั่น เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่า เพราะเหตุนั้น คำว่ารู้อยู่ ได้แก่ รู้ รู้ชัด รู้ทั่ว รู้แจ้ง รู้แจ้งเฉพาะ แทงตลอด เมื่อรู้ รู้ชัด รู้ทั่ว รู้แจ้ง รู้แจ้งเฉพาะ แทงตลอดว่า สังขารทั้งปวงไม่เที่ยง ละถึง สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา คำว่าไม่ถือมั่นได้แก่ ไม่พึงยึดถือ ไม่พึงถือมั่น ไม่พึงถือไว้ ไม่พึงจับต้อง ไม่พึงยึดมั่นซึ่งรูป เวทนาสัญญา สังขาร วิญญาณ คติ อุปบัติ ปฏิสนธิ ภพ สังขาร วัตตะ เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่า เพราะเหตุนั้นรู้อยู่ไม่ถือมั่น